ไม่ว่าท่านจะใช้รถน้ำมันหรือรถ อี วี สิ่งหนึ่งที่ท่านต้องมีคือการปกป้องสีรถ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับว่าเราควรปกป้องและดูแลอย่างไรนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สาขานวลจันทร์นะครับ กับ MINI Cooper S นะครับผม คันนี้ก็ ดูหน้าตาแบบนี้หลายๆท่านก็คงจะบอกได้ว่ามันมีอายุหน่อยแล้วครับผม แล้ววันนี้นะครับไม่มีไม่ได้มาแต่คันเดียวนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับ อยู่ที่อีกหนึ่งสาขาของเรานะครับ สาขาอรุณอมรินทร์นะครับผมกับ Honda CRV ใหม่ล่าสุดนะครับผม โอเคครับ เรามาดูคันนี้ก่อนนะครับว่า ปัญหาของรถเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรถน้ำมันหรือรถที่เรารถไฟฟ้านะครับ อย่างรถไฟฟ้าเมื่อวานนี้ที่ออกไปนะครับซึ่งทำเสร็จออกไปคือเป็น บี วาย ดี Seal นะครับ เป็นสีขาว สิ่งสิ่งหนึ่งที่ งานเคลือบแก้วของเรามองเห็นนะครับ คือทุกๆคันที่ออกมาเนี่ย ปัญหาของโรงงานรถที่ออกมาจากโรงงานเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องของการผลิต ผลิตยังไงครับ ผลิตแบบเร่งด่วนนะครับมันการทำสีต่างๆเนี่ยเร่งด่วนเพื่อจะส่งออกมาขายในท้องตลาดใช่ไหมครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่มันไม่เงาคือเนี่ยแหละปัญหาเขาแบบเร่งรีบทำสี สีก็เลยไม่มีมิติ ไม่มีความฉ่ำวาวนะครับ การที่เรามาทำเคลือบเซรามิกเพื่อสร้างให้มิติกับตัวรถเนี่ยมันโดดเด่นขึ้นมา มันสวยงาม จากที่เราซื้อมาบอกว่ามันใหม่แล้วเนี่ย สร้างให้มันใหม่แล้วก็ปกป้องเงี้ย อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ทุกท่านต้องมี เราก็จะเห็นว่าทำไมรถป้ายแดงมาทำเคลือบเซรามิก ก็เพราะว่ามันไม่มีมิติ มันไม่ฉ่ำ มันไม่วาว ผิวมันเป็นเปลือกส้ม เราต้องมาแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ รถใหม่ แล้วรถเก่าแหละครับ รถเก่าเราก็จะเห็นนะ รถที่ใช้งานแล้วนะครับผม มันจะมีรอยครับ ปัญหาเรื่องรอยเกิดจากการที่เราไปล้างรถนะครับผม มลภาวะต่างๆ ที่เราจอดที่ไม่มีที่จอดนะครับ โดนมูลนก แล้วก็มลภาวะตามเกสรดอกไม้หรือละอองยางไม้ต่างๆนะครับ มันโดนได้อยู่แล้วทุกๆคันนะครับ ถ้าการปกป้องนะ ศูนย์กีฬาคาเราแนะนำเลยว่า การปกป้องด้วยการเคลือบเซรามิกแท้ มันจะทำให้ รถเงาสุดขีด สวยสุดขีด มีมิติ สุดขีดนะครับ เวลาเราล้างต่างๆเนี่ยมันก็ดูใหม่นี่เตรียมผิวเนี่ยมันจะดูวาวใช่ไหมครับ มันจะออกมาวาวหน่อยใช่ไหมออกใสๆใช่ไหมใสๆของตัวแลกเกอร์นะ แต่ว่ามัน เงาแค่นี้มันไม่พอนะครับผม เราต้องให้เงากว่านี้แล้วก็ปกป้องด้วยเซรามิก มันจะเพิ่มความแข็งให้กับตัวสีเป็นรอยยากขึ้นนะครับ ในส่วนของ Honda CRV นะครับ ต้องบอกว่าเป็นสีที่นิ่ม เป็นสีที่นิ่มนะครับ ที่ทำอยู่ตอนนี้ที่ศูนย์ อรุณอมรินทร์ของเรานะครับ Honda กับ Mini สีจะต่างกันนะ ต้องบอกว่ารถญี่ปุ่นกับรถยุโรปสีจะไม่เหมือนกัน รถสีญี่ปุ่นเนี่ยสีเขาจะนิ่ม อ่อนและเป็นรอยง่าย การที่มาเคลือบเซรามิกก็เพิ่มความแข็งให้กับตัวสีรถนี่แหละครับ ให้มีความโดดเด่นนะครับผม ให้มีความโดดเด่นความสวยงาม ในส่วนของรถยุโรปอะแน่นอนอยู่แล้วครับเขาทำสีมาเนี่ย ให้มันแข็งมาไม่ว่าจะเป็น เบนซ์ บี เอ็ม MINI Cooper Volvo รถต่างๆเหล่านี้สีเขาแข็งนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่ได้คือความไม่มีมิติ มันจะไม่ฉ่ำมันจะไม่วาวเพราะว่าเพราะฉะนั้นแล้ว ไม่ว่ารถทุกค่ายไหนก็แล้วแต่นะครับการที่มาเคลือบเซรามิกก็เพิ่ม ก็เพื่อว่ามาเพิ่มคุณค่า ให้กับตัวสีนะครับแถมได้การปกป้องด้วยการทำ เคลือบเซรามิกนะครับผมโอเคครับเคลือบเซรามิกเคลือบที่ไหนก็เคลือบได้ครับแต่เคลือบแล้วปกป้องได้นานกว่าแล้วสูตรที่ทำไม่เหมือนใครอ่ะต้องมาที่นี่ครับ cleanlycarautoservice นะครับผมโอเคครับคร่าวๆไปก่อนแล้วนะครับผมคิดจะเคลือบแก้วนึกถึง cleanlycar นะครับสวัสดีครับ